สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ทูลเกล้าลูกเริ่มใหญ่แล้วนะ ที่ออกดอกมารอบที่แล้วก็ติดแต่ไม่เยอะร่วงไปก็มีเพื่อนๆต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ มีเสียงรบกวนมีเสียงแทรก แต่เขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะ เหมือนก็จะออกดอกทั้งปีนะ นี่ก็เริ่มออกแล้ว ออกแล้วก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง ติดลูกไม่ค่อยเก่งนะ รอบที่แล้วร่วงไปเยอะเลย นี่เริ่มออกดอกแล้วแตกใบใหม่แล้วก็พร้อมดอกแล้วนะเพื่อนๆ ดอกคล้ายๆดอกมะลิเลยตุมๆร่วงก็มีนะนี่ไม่ติดเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ทีแรกดีใจนึกว่าจะได้ติดเยอะหน่อยโหร่วงไปเกือบหมด เหลือนิดหน่อยเอง อืม เริ่มจะโตขึ้นมาบ้างแล้ว ประมาณนิ้วก้อยนะเพื่อนๆ นะ ลูกที่ใหญ่ก็ใหญ่จวนจะได้กินแล้วล่ะ เหมือนจะออกดอกทั้งปีนะไอ้ทูลเกล้าเนี่ยนะ แตกใบใหม่ทั้งต้นเลยเพื่อนๆพร้อมดอก เดี๋ยวจะดูว่าเขาดอกเขาจะดกไหม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชม ที่ไม่ลืมกัน คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ สวัสดีครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ